สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มาบอกเหตุผลว่าทำไมผมใช้ อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ หมดเลยทั้งที่เป็นหุ่น เดินตามเส้นแล้วก็ fast นะครับ เพราะว่า อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ยมันประมวลผล สามสิบสอง บิตครับ แล้วทำไมไม่ใช้ เอ ที เอ็ม สามสิบสอง เหมือนเดิม เอ ที เอ็ม สามสิบสอง เนี่ยมันจะ มีความยุ่งยากเกี่ยวกับการ เชื่อมต่อกับ Arduino ไอ ดี อี นะครับ เพราะว่า Arduino ไอ ดี อี เนี่ยเป็น ไอ ดี อี ที่ ที่เราอะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ แล้วผมก็อยากจะให้อยากจะเอาตัวนี้มาใช้กับ Arduino ไอ ดี อี นะครับ แล้วเวลาเขียน Arduino ไอ ดี อี เนี่ยมันมีปัญหาไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีปัญหาไหมนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ ที เอ็ม สามสิบสอง เนี่ยเวลาเขียนกับ Arduino ไอ ดี อี เนี่ยเรามักจะเจอปัญหาเรื่องพวกบอร์ด พวกพอร์ตหาย พวกอะไรพวกนี้นะครับ bootloader อะไรเงี้ยจะต้องทำ แต่ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะ พอผมเสียบ ตัวนี้เป็นบอร์ดใหม่นะครับ บอร์ดใหม่ นะครับ ถ้าบอร์ดใหม่ถ้าวางจากโรงงานมานะครับ เวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บ นะครับ เขาจะมีไฟล์เริ่มต้นมาให้แล้วนะฮะ ก็คือตัวนี้มันเหมือนกับเราไม่ต้องทำบูตอะไรแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น Arduino พวก เอ ที Mega สามสองแปด พี พวกนี้เวลาเราวาง วางบอร์ดมานะครับ ในโรงงานเนี่ย เราจำเป็นจะต้องทำ boot boot ก่อนนะครับ boot boot ให้เป็น Nano หรือบูตให้เป็น Uno ก็ว่าไปเนาะ นะครับ ตัวนี้ แล้วทีนี้เวลาเราใช้กับ Arduino ไอ ดี อี เดี๋ยวผมจะลองเปิด Arduino ไอ ดี อี ให้ดูนะ ตอนนี้มีการอัปเดตนะครับ ในส่วนของ มีการอัปเดตในส่วนของ ของพวกโครงสร้างทางภาษา นะครับ ที่เป็นภาษา C Arduino เนี่ยนะครับ เหมือนกับ จะใกล้เคียงกับ Arduino แล้วล่ะ แล้วก็การใช้งาน library ต่างๆเนี่ยก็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 มีเยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า นะครับ ว่าเวอร์ชันของเขาไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ เวลาเรามีบอร์ดอื่นๆเนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่ ของค่าย Arduino เนี่ย เราก็ต้องทำการติดตั้งบอร์ดเข้าไปเนาะ การติดตั้งบอร์ดเข้าไปเนี่ยมันก็ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะว่า ตอนนี้เวอร์ชันของ Raspberry Pi Pico หรือว่า อาร์ พี สองศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ยเขาเขาถึงไหนแล้วนะครับ เวอร์ชันตอนนี้น่าจะสูงแล้ว ไอ้ตัวเวอร์ชันนี่ก็หมายความว่าเขามีการพัฒนาพวกโครงสร้าง นะครับทางภาษาที่เป็น Arduino ไอ ดี อี เนี่ย นะครับที่ใช้กับ Arduino เนี่ยได้ได้ครบจะครบแล้วนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะให้ดู ตอนนี้น่าจะเวอร์ชัน สามจุดเจ็ด แล้วครับ เวอร์ชันเวอร์ชันเดี๋ยวให้ดูเวอร์ชันเนี่ยเวอร์ชัน สามจุดเจ็ด แล้ว ก็มีบอร์ดรองรับเยอะแล้วนะครับ มีพวก เซนเซอร์พวก Adafruit พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ น่าจะน่าน่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ กับการใช้งานกับ Arduino ไอ ดี อี นะครับ อย่างเงี้ย <coughs> แล้วทีเนี้ยพอผมเสียบเข้าไปเนาะ เสียบบอร์ดใหม่เข้าไป ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราทำการเชื่อมต่อ แต่ทีนี้เรามาดูพอร์ตนะครับ พอร์ต พอร์ตเขาจะไม่มี นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพอร์ต ตอนนี้พอร์ตไม่มีครับ พอร์ตจะเป็นตัวนี้ครับ เป็น ยู สอง อยู่นะครับ ยู เอฟ สอง บอร์ด ซึ่งตอนนี้เราสามารถที่จะอัปโหลดได้ แต่เราไม่สามารถที่จะสื่อสารได้นะครับ เพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นเอ่อ serial communication นะของของพวกคอมเนี่ยที่จะต้องสื่อสารกับ Arduino ไอ ดี เดี๋ยวเราจะต้องทำการอัปโหลดก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็เลือกตัวนี้เลยครับปุ๊บหรือไม่เลือกก็ได้เนาะเดี๋ยวผมลองเลือกดูปุ๊บจากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดเลยครับอัปโหลดปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเขาอัปโหลดได้ไหมเห็นไหมครับ อัปโหลดเสร็จแล้วครับ ทีนี้พอเราอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูปุ๊บนะครับ ตอนนี้เขาจะมีพอร์ตขึ้นมาแล้วพอร์ตหนึ่งเดี๋ยวผมซูมกล้องให้ดูนะนี่เห็นไหมครับ ก็คือ COM port ยี่สิบสี่ หลังจากที่เราทำการอัปโหลดแล้วเนี่ยนะครับ เขาจะให้พอร์ตมาแบบนี้ครับปุ๊บจากนั้นเราก็สามารถที่จะสื่อสารกับกับ Arduino ไอ ดี อี ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองเสียบเซ็นเซอร์ของผมเข้าไปดูนะนะครับเดี๋ยวผมจะรีเซ็ตก่อน พอรีเซ็ตเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมก็จะดูที่พอร์ตก่อนเนาะพอร์ตพอร์ตมาแล้วนะครับ แล้วผมก็จะไปที่ Serial Monitor นะเห็นไหมครับ ก็จะมาแล้วครับ ไม่ได้ยาก แต่ตัวนี้มันก็พอร์ตหายเหมือนกันเนาะ บางทีเราอัปโหลดโค้ดไป ถ้าพอร์ตหายนะครับ เราก็ถอดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็กด boot boot อยู่ตรงไหน บูตอยู่ตรงนี้ครับนะครับ กดบูตค้างปุ๊บ แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไปปุ๊บนะครับ พอเสียบปุ๊บ เขาก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมครับ เป็นหน้านี้หน้านี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ถ้าเราดูที่เอ่อ Arduino นะครับ เราไปไปที่พอร์ตนะครับ เนี่ยเขาก็จะกลายเป็นนี่ครับ ยู เอฟ สอง นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะอัปโหลดแล้วก็บูตได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้บอร์ดใหม่ของผมก็เหมือนกัน เขาก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้เลยครับ นี่ storage ตัวเนี้ย ซึ่งมันก็จะช่วยในการเรื่องของ ลดปัญหาพวกเวลาเราเขียนโปรแกรมกับ Arduino ไอ ดี อี เนาะ แล้วก็พวก library ต่างๆเนี่ย ก็ครบแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้ดูนะ ก็ ก็ถือว่าใช้งานได้ได้ดีครับ สามารถที่จะทำ fast ได้ นะครับ วางได้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ก็คือเหตุผลที่ หุ่นของผมเนี่ยนะครับ จะใช้ตัว Raspberry Pi นะครับ ของทาง Raspberry Pi ก็คือ อาร์ พี สองศูนย์ศูนย์ อย่างตัวเนี้ยผมก็จะใช้ตัวนี้ครับ เพราะว่าตัวเนี้ยทำไมผมไม่วางชิปมา เพราะว่าผมจะใช้ไอ้ตัว Wi-Fi ด้วยนะครับ Wi-Fi เอาไว้สำหรับให้เด็กๆที่ ที่ไม่ได้เขียนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ เด็กประถมเด็กอนุบาลเนี่ยใช้ในลักษณะของ Wi-Fi ผมก็เลยไม่ได้วางชิปมาครับสำหรับตัวนี้ แต่พวกนี้วางชิปมา แล้วชิปทนไหมก็ถือว่าโชทนนะ ตัวนี้ก็ทนทนนะครับ ก็โอเคนะ เอาไว้สำหรับเรียนรู้เราไม่ได้เอาไว้ ใช้งานหลักๆเนาะก็ประมาณนี้ นะครับ สวัสดีครับ